กฎข้อที่ สามสิบห้า มีศักดิ์ศรี จากการที่ฉันจับตามองคนที่ประสบความสำเร็จมาเนิ่นนานหลายปี ทำให้ฉันรู้ว่าไม่ควรจำกัดความหมายของความสำเร็จไว้เพียงแค่การมีเงินมากๆ เป็นคนดี หรือเด่นดังด้านอาชีพการงานเท่านั้น เพราะว่ากันตามจริงแล้ว หนึ่งในบรรดาคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดที่ฉันเคยพบเจอมา เป็นคนมัธยัสถ์ ประหยัดอย่างน่าเหลือเชื่อ มีชีวิตเรียบง่าย สมถะสันโดษ ซึ่งถ้าถอดรหัสชีวิตออกมาเป็นนิยามสั้นๆ ก็คงจะประกอบไปด้วย ความสุข สันติ ความสบายใจ เชื่อไหมว่าคุณไม่มีทางลบรอยยิ้มอิ่มสุข ออกไปจากหัวใจของคนเหล่านี้ได้เลย ไม่ว่าใครจะพยายามสักแค่ไหนก็ตาม คนที่ประสบความสำเร็จส่วนมาก จะเป็นคนรักศักดิ์ศรี คุณคงอยากรู้ใช่ไหมคะว่า ฉันนิยามคำว่าศักดิ์ศรีไว้อย่างไร ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ แค่เป็นคนที่เชื่อใจตัวเอง คิดทบทวนหลายตลบจนรู้แน่ว่าตัวเองเป็นใคร มาจากไหน คนพวกไหนจะไม่วางท่าเคือง ไม่คุยโมโอ้อวดว่าตัวเองมั่งมี หรือใหญ่โตแค่ไหน ไม่ชอบเรียกร้องความสนใจจากใครๆ และมักไม่สนใจในสิ่งที่เราคิดๆกัน พวกเขาจะง่วนอยู่กับการปฏิบัติภารกิจในชีวิตของตัวเอง จะมีสมบัติผู้ดีในการวางตัว ซึ่งไม่ใช่เพราะกลัวว่าตัวเองจะทำอะไรเปิ่นๆ หรือหน้าแตก แต่เพราะเขาไม่ให้ราคากับบรรดาสิ่งประโลมโลกล่อใจ ที่ไม่มีสาระกับชีวิต สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการเป็นนักเล่นกฎที่ประสบความสำเร็จก็คือ คุณต้องมีท่าทีสงบเยือกเย็น ดูมีสง่าราศี รักษาระยะการวางตัวจากกลุ่มคน หรือวงสังคม อัธยาศัยดี สุภาพ รู้อกเขาอกเรา และทำตัวให้คนอื่นเขานับถือ คุณไม่จำเป็นต้องเย่อหยิ่งถือตัว เย็นชาห่างเหิน เคร่งเครียดเป็นผู้เฒ่าผู้แก่หรอกค่ะ คุณยังสามารถพูดคุยเรื่องสนุกสนานได้ตามสมควร ขอแค่ไม่พล่ามเรื่องของตัวเอง หรือจะสนุกสุดเหวี่ยงกับชีวิตก็ยังได้ ขอแค่ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนเสียคน คุณยังทำตัวตามสบายได้ ขอแค่ไม่หลุดโลกเสียกิริยาก็พอ ศักดิ์ศรีเป็นเรื่องของการเคารพตัวเอง และการชื่นชมตัวเองอย่างเงียบๆ แค่ช่วงเริ่มต้นของการนำกฎข้อนี้ไปใช้ คุณก็จะแปลกใจว่า ใครต่อใครให้ความเคารพเกรงใจ และชื่นชมคุณอย่างล้นเหลือมากกว่าเดิม